เอาเป้าไอสัตว์เอาเป้าไอสัตว์มาต่อยดิต่อยกูมา
ตีเพลลำเหลียงปกปกกักกัก
โอ้ย กูลงชั้นล่างอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บนี่เห็นปะลงชั้นล่างนี่แบบนี้มาปุ๊บ
ครับเดี๋ยวไปละ
เข้าหาของ ปืนยูซี่เห็นปะ กระตุกนะกระตุก หาตัวเลยหาตัวมันหาตัวมันหาตัวมันตัวมันอยู่ไหน มันเหมือนตัวมันอยู่ไหนเห็นปะเมื่อกี้แบบ ยิงเรียกหน่อยยิงเรียกหน่อย
ครับพี่ข้ามน้ำแล้ว โอ้โหโดนลงรถเข็นนี่เขียนรถนะ
ไหนวะ
รถอะ
นี่พี่
ห่วยเอ
แล้วรถเข็นโดน้
ยกระตุก
ตาย
อยู่ที่ซ้ายนะ ไหนมันได้หมดอะ
ได้ของพี่นะ
แต่วีไฟโดนลงตึกมาได้นะ นี่ ละอย่างเลย
จับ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 เพื่อนจับจับ
พับจีโดนลงรถได้
เออ
เดี๋ยวละ
ยอมมอบเลยจ้ายอมมอบเลยยอมมอบเลย
ข้ามปาก เรียน
เย้ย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 
อยู่กลางหน้าละ
อืมหมายว่าไอ้
น็อก
เฮียกูเล่นไม่ออกเลยว่ะ
ครับครับตายแล้ว
สวย
ขับไปจนกับโดนเนี่ย
มีคนเข้ามากวนใกล้เขา
กลาง
ลุ่ม
โอ้ยแหลกว่ะ อุ้ย
กูหยาบเลยตอนนี้
สัตว์ตกใจเพื่อน มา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  มียากัน
ไม่ขึ้นมาหาไอ้นี่กับบ่ะ
ตายแล้ว
ทำไมกระตุกวะคุณ
ตายแล้ว
เออ
ตายงั้นนี่เราขึ้นมานี่หรอ
มีตรงเสาลง
Watch out!
เห็นมึงไอ้สัส โอ้ยบังเพื่อนบัง
ไม่ดักไหนน่ะดักจะแท็บมัน
เว้ยโดดลงแล้วปะ เหี้ย
เก็บปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บปั๊มยาแป๊บ
Marked a location.
โดนลัดไปแล้วไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยโดนลัดไปแล้ว ร้อยดีครับ โอ้ยโดนหน่อยดิโดนหน่อยเออเออ
ครับ
Fall back to safe zone.
โอ้ยสายสายสายมันสาย เชี่ยเอ้ยไม่ตาย
ข้ามมา หรือ มันซื้อไหนยิ้มยิ้มข้ามนะ ก็
ไปไปไปเข้าวงเฮีย
ถ้าพวกวนนั่นมันเสื่อมหายไปเนาะ
อืม
เฮ้ยคนยินเสียงเลยวะ
ดีเนี่ยกี่อยู่ไร ไรหน้าหมดอ่ะ
Form up on me.
พออยากข้ามหน้า อีกก็อยู่ทางหลังเนาะ
เรียบร้อย
เดินต้องดูแน่นอนเนาะ
Watch out!
อยู่อยู่อยู่
แยกกันมาสองฝั่งว่ะ
เอด็อกมาโต๊ะนี่ครับเข้าเอด็อกแน่แล้ว โต๊ะหน้าหมดแหละนี่อะไรนี่
โอ้ย มันกระตุกหน่อยๆว่ะเฮีย
นี่น่ามา มาเรือเลยอ่ะ
มันกระตุกหน่อยๆมันทำผมแม่งยิงไม่ออกเลยเฮ้ย
เรื่องของหน้านี้
เรียบร้อยครับอ้าวไอ้เฮียไม่ได้ อุ้ย หลังเข้า
มาแน่ อะไรกับนี้
Enemies ahead!
เอาไปเก็บก่อนนะเนาะ
อืม
หลังเข้าหลังเข้า เฮล
เอาสุ่มก่อนเขาได้เปรียบ
มันอยู่ไหนวะ
เอาโง่อีกไอ้สัตว์
สัตว์ หญิงเราก็ไม่ถอยจนกูอยู่
เรียบร้อย
นี่ออกมาเดียวอ่ะ
นี่ นี่อะไรหินแล้วนี่หล่นเอาอีก
สิบสี่คิวละนี่ออกคนเดียวอ่ะ ทีนี้เขาอ่ะ ไอ้หมดเนาะ
มาคุณ แก้มือหน่อย
มีสไนอยู่กันนี่
อย่างที่ตายแล้วจะติด
ยัง
ไปแล้วมั้งไอ้ตัวนั้นอ่ะ ผมมาฟาร์มของผมก่อน
อย่า เอาสูตรเล้งหนักขนาดนั้น
ป่อเต็มป่อเต็ม
เอาเอด็อก
เล่นไม่ค่อยออกเลยวันนี้
ตอนนั้นตึมกล้ามาเลยนะ แบบ
ของก็ยังไม่ได้แลกนะเนี่ย
ตายแล้ว
เออตายก็ตายนะเอด็อกนั่นเลย
อยู่ท่านนะ
มีสไนเปอร์
มีเรื่องอ่ะถ้าเขาไปก่อนนะ
เขาทำหล่นอะไรยิงซื้อไปเลย
มันมีกูกรนะมันมีกูกองนะ ถ้าเขาไปก่อนนะ ถ้าไป
โอ้โห
ทีหลังก็
สัตว์เอ้ย อุ้ยหลังเข้า อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้จะเอดับ
บ้านหลังนี้มี
ยา โอเค
กูไปเคลียร์เอง
นี่คุณพ่อกันเนี่ย
โอ้ดีขึ้นหมดอ่ะ
แอคเขาแฮง
โคสามดีขึ้นหมดอ่ะ
อือหือไม่ได้เลยกู
เกมมาเจอเบอร์สี่อ่ะ
เออมาเนี่ย
ว้าว
เออชนะพอดี
ไหนล่ะ
ก็ได้แอคมา
เล่นไม่ออกเลยวันนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยตายเอาตายเอา ช่างแม่งเหรอปะเจอกันใหม่
อ๋อ
เพื่อนแบกอย่างนี้แหละ ไม่ได้
ของ
ไม่ได้ฉายเลย ช่างมันเจอกันคลิปหน้า
เขาไม่ไหนเฮีย
เจอกัน
ก็คาโดสไนจดไหนก็